สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ระหว่างทางไปเที่ยวนะคะสำหรับทริปนี้นะคะ เราจะพาไปแคมปิ้ง กันที่จังหวัดสระบุรีนะลานกางเต็นท์ของที่นี่นะคะ ชื่อว่าเขาน้ำฟ้ารีสอร์ทนะคะ ของเขาเนี่ยจะมีทั้งพื้นที่ให้สำหรับคนมากางเต็นท์และมีพื้นที่ในส่วนของรีสอร์ทให้เข้าพักด้วยนะคะ ทริปนี้เราจะมากัน 2 วัน 1 คืนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะติดตามด้วยนะ ไป ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงที่เขาน้ำฟ้ารีสอร์ทแล้วนะคะลานกางเต็นท์ของที่นี่นะคะ เขาก็จะมีน้ำตกด้วย ก็คือติดกับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงแล้วที่ลานกางเต็นท์เขาน้ำฟ้ารีสอร์ทนะคะ แล้วก็กำลังจะมาจอดรถ ค่าบริการสำหรับนำเต็นท์มากางเองจะอยู่ที่ 300 บาทต่อคนต่อคืนนะคะ เพื่อนๆที่อยากจะมากางเต็นท์ที่นี่นะคะ แนะนำให้พก groundsheet มาด้วยนะ เพราะว่าโซนตรงนี้จะเป็นลานหิน ซึ่งค่อนข้างแข็งทีเดียวเลยนะ ส่วนโซนที่เราเลือกมากางนะคะ ก็จะติดกับริมลำธารแบบนี้เลย สามารถตั้ง flysheet ได้ด้วยนะ แล้วก็มานั่งรวมกลุ่มกันตรงนี้นะคะ ชิลมากๆ พามาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ลานกางเต็นท์ของที่นี่จะเป็นแนวยาวขนานกับริมลำธารเลยนะ ซึ่งบรรยากาศจะดีมากๆ ถ้าคนที่ชอบกางติดกับริมแม่น้ำนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบมากๆของที่นี่นะคะ ก็คืออากาศไม่ร้อนเลย เพราะว่าลานกางเต็นท์เขานะคะ จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ตลอดริมทางเลยนะคะ ก็สามารถบังแดดได้ดีเลยทีเดียว โซนด้านหลังเต็นท์นะคะ ก็จะมีจุดให้บริการห้องน้ำรวมอยู่ที่นี่นะคะ จะเป็นแบบแยกชายและแยกหญิงนะคะ พามาดูห้องน้ำหญิงนะ ห้องน้ำที่นี่เราว่าสะอาดเลยนะ ถ้าเทียบกับลานกางเต็นท์ที่อื่นๆนะคะ จะมีเป็นห้องอาบน้ำ3ห้องและห้องสุขาอีก3ห้องนะ โดยรวมคือดีมากๆนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นก็มีไม่ต้องกลัวหนาวกันเลยจ้า ตรงนี้จะเป็นโซนไว้ล้างภาชนะต่างๆสำหรับคนที่ทำอาหารนะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำเลย ที่นี่มีร้านอาหารตามสั่งด้วยนะคะ เผื่อใครไม่อยากทำกับข้าวเอง จะอยู่ถัดจากโซนห้องน้ำนะ มีบริการเครื่องดื่มและน้ำแข็งให้ด้วย
ตอนนี้นะคะ เราก็มานี่แช่น้ำน้ำตกนะคะ น้ำเย็นมากๆ อันนี้เราแบบมานั่งตรงชิงช้านะคะ ไม่รู้จะได้ยินเสียงเราหรือเปล่านะ เพราะว่าน้ำตกมันเสียงดังมาก
สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็จะขึ้นรีวิวลานกางเต็นท์เขาน้ำฟ้าไว้ให้นะ ตอนนี้ต้องไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า ฝากติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย